เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ ระหว่างวิ่ง 5 กิโลเมตรกับ 10 กิโลเมตร ให้ผลนะครับที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ การวิ่ง 5 กิโลเมตรแล้วก็ 10 กิโลเมตรนะครับ คือจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านร่างกาย การเผาผลาญ และก็เป้าหมายของการฝึกนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ ระหว่างวิ่ง 5 กิโลกับ 10 กิโลนะครับ คือวิ่ง 5 กิโลเนี่ยเราจะใช้เวลาโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 25-40 นาที ส่วนการวิ่ง 10 กิโลก็จะใช้เวลานะครับประมาณ 50-80 นาที การเผาผลาญพลังงาน 5 กิโลเนี่ยก็จะใช้พลังงานนะครับประมาณ 300-450 แคล ส่วนการวิ่งที่ 10 กิโลเนี่ยก็จะใช้พลังงานนะครับประมาณ 600-900 กิโลแคลนะครับ ความท้าทายสำหรับการวิ่ง 5 กิโลเมตรเนี่ยก็จะเป็นความท้าทายระดับปานกลางนะครับ แต่ถ้าการวิ่งที่ 10 กิโลเนี่ยความท้าทายต่อร่างกายก็จะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากใช้ความอึดที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ และวิ่ง 5 กิโลเมตรเนี่ยเหมาะนะครับสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นนะครับ หรือว่าผู้ที่ต้องการออกกำลังกายประจำวันนะครับ แต่ 10 กิโลนะครับคือจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานการวิ่งแล้วนะครับ หรือต้องการที่จะฝึกเพิ่มความอึดนะครับ ดีต่อสุขภาพหัวใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งที่ 5 กิโลเมตรก็ดีนะครับ แล้วก็สำหรับการวิ่งที่ 10 กิโลเมตรนะครับ หัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับ การทำงานเนี่ยก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนสำหรับการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับที่ 5 กิโลเมตรนะครับ คือกล้ามเนื้อขาเนี่ยเริ่มมีการพัฒนานะครับ เริ่มแกนกลางเนี่ยเริ่มกระชับขึ้นสำหรับการวิ่งที่ 10 กิโลเมตรนะครับ แน่นอนว่ากล้ามเนื้อขาแล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยก็จะแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในมิติของการลดไขมันนะครับที่ 5 กิโลเมตรเนี่ยเริ่มมีการเผาผลาญไขมันนะครับสำหรับที่ 10 กิโลนะครับ คือการเผาผลาญไขมันเนี่ยจะได้มากกว่านะครับ เพราะเนื่องจากต้องใช้เวลาที่นานกว่านั่นเองนะครับ โอกาสในการบาดเจ็บนะครับ 5 กิโลเมตรเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยกว่านะครับ เมื่อเทียบกับ 10 กิโลเมตรนะครับ จะมีความเสี่ยงหรือว่าโอกาสบาดเจ็บที่มากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มีการ warm up หรือว่ามีพื้นฐานที่ไม่ดีนะครับสำหรับ 5 กิโลเมตรนะครับก็ เป้าหมายก็คือเพื่อต้องการลดน้ำหนักโดยเบื้องต้นนะครับ หรือเพื่อการดูแลสุขภาพแบบทั่วไปนะครับ แต่ 10 กิโลเมตรเนี่ยคือเหมาะสำหรับการเพิ่มความฟิตนะครับ ลดไขมันแบบจริงจัง แล้วก็เตรียมมาราธอนสรุปก็คือว่าวิ่ง 5 กิโลเมตรนะครับ คือเหมาะกับการเริ่มต้นสุขภาพที่ดี แล้วก็ทำได้บ่อยๆ ส่วนวิ่ง 10 กิโลเมตรเนี่ยก็จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการแบบพัฒนาความฟิตให้สูงขึ้น เผาผลาญไขมันแบบมากขึ้น แล้วก็ฝึกความอึดนั่นเองนะครับ ถ้าหากเรามีเป้าหมายก็คือทั้งลดไขมัน แล้วก็เพิ่มความอึดอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นก็ควรเริ่มจาก 5 กิโลเมตรนะครับ แล้วค่อยๆ เพิ่มระยะเป็น 10 กิโลเมตรนะครับ หากชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากรบกวนกดติดตามกันด้วยนะครับ